lightfurylf สวัสดีครับ ก็อยู่กับคลิปจากช่องหลังเขาbois เช่นเคยนะครับ ในคอนเทนต์เกม Uma Musume อีกแล้วเกมม้าอีกแล้ว ออกมาต่อๆกันเลย เพราะว่ามีเรื่องที่จะต้องมาเล่าให้ฟังแบบ ไวด่วนสำคัญนะครับ คลิปนี้ก็เลยมาแบบบ้านๆผมมัวแต่โฟกัสเรื่องโหมดใหม่นะครับ ซึ่งโหมดใหม่เราออกคลิปไปแล้ว พูดเลยว่าในคลิปเนี่ย มันเป็นแค่การเตรียมพร้อมให้เข้าใจคอนเซปต์นะ แต่พอไปเล่นเองจริงๆอ่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นอีกนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีเวลาทำคลิปอธิบายเพิ่มหรือเปล่านะ แต่ว่าผมคิดว่าใช้ประมาณสี่ run น่ะก็ทำความเข้าใจได้ละ แต่ว่าต้อง balance ดีๆนะ ระหว่างการกด stat กับการกดลูกไฟนะครับ ถ้ากดอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปอีกอย่างหนึ่งจะเป็นปัญหานะ นั่นคือความยากของมันนะครับ แล้วก็ต้องเผื่อนิดนึงไปแข่งด้วย เพราะว่าบางที skill ไม่พอนะครับ ก็ต้องหาจังหวะอีก ก็ถือว่าค่อนข้างซับซ้อน มันเหมือนกับคลิปที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้ไอ้คลิปสอนเล่น สำหรับมือใหม่จับมือเล่นเนี่ย มันก็เหมือนกับบอกสูตรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่ตายตัวนะ เราทำความเข้าใจแล้วไปปรับใช้ดีกว่านะครับ โอเค เราขอพูดถึงการ์ด support วันนี้ที่เข้ามานะครับ เป็นการ์ดที่ใน Discord ผมเนี่ยเขาถกเถียงกันมาประมาณครึ่งเดือนแล้ว ว่าเราควรเปิดหรือเปล่านะครับ แล้วก็พอดีว่ามีอัปเดต patch ที่เขาประกาศมา Balance Adjustment ที่จะมาในสัปดาห์หน้าเนี่ย ก็เลยทำให้มันมีผลกระทบต่อตู้นี้นะครับ นั่นก็คือตู้ Rice Shower Power กับผู้ช่วยคนใหม่นะครับ Riko เราขอพูดถึงการ์ดน้องข้าวก่อน การ์ด Rice Shower เป็นการ์ดที่ผมเห็นคนพูดถึงมาตั้งแต่ตอนเกมเปิดใหม่ๆแล้วเซิร์ฟ Global ว่าแบบ มันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมพูดเลยว่าไม่ไม่ดีนะครับ มันไม่ดีแล้วนะ ไม่ต้องไปโฟกัส ถ้าจะกดตู้นี้ให้โฟกัสที่การ์ดผู้ช่วยก็คือผู้ช่วย Riko อย่างเดียวทำไมน้องข้าวถึงไม่ดี เดี๋ยวพาไปดูอ่ะตัวการ์ดน้องข้าวที่มาใหม่เนี่ยครับ ที่เขาโฟกัสกันนะนะ คือมันได้สกิล swinging เหมือนกับตัวของครีกนะครับ แต่ว่า stat อะผมให้ว่าไม่ดีเท่าครีก พูดถึง stat คือครีกดีกว่า แต่เอาเฮ้ยเป็นคนละสายกันไม่ใช่เหรอ นะครีกมันคือ stamina ส่วนน้องข้าวคือ power แล้วมีอะไรให้เทียบกันอีกทำไมทำไมถึงไม่ดีเท่านะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ตอนที่อัลฮารุอัปเดตที่ญี่ปุ่นเนี่ย สกิลมันคนละ patch กับที่ global เพราะว่าเดี๋ยววันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกาเนี่ยที่มันจะอัปเดตสกิล patch อัปเดตใช่ไหมที่มันจะ buff สกิล มันทำให้สกิล no stopping me ที่จะได้จากโหมดอัลฮารุเนี่ย มันเก่งขึ้นนะครับ ซึ่งโหมด อัลฮารุเนี่ยมันจะเลือกทีมได้ แล้วสกิล no stopping me คือคุณไม่ต้องเลือกชื่อทีม คุณเป็นทีม default คือทีม Carrot แต่ตอนเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย คือคุณเลือกทีมน้องข้าว แล้วคุณได้สกิล cooldown ไง คุณได้ stamina กรอบทองสองสกิลในใบเดียว ที่ซูเปอร์ครีกก็ให้ไม่ได้ นะครับ นั่นคือความเก่ง แต่คราวนี้เนี่ย เท่ากับว่าอะไร น้องข้าวไม่โดน nerf ทางอ้อมครับ จากเดิมที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็น front meta ที่ผมได้ยินมาจากคนที่เล่นญี่ปุ่นนะ มันจะเป็น front meta ยาวๆเลยครับ แต่ว่าพอ No Stopping Me มัน buff ก่อนเวลาตามไทม์ไลน์เนี่ย มันจะต้องอัพตอน หนึ่ง ปีที่ญี่ปุ่น แต่ตอนนี้เซิร์ฟ global มันประมาณ ห้า เดือน มันคือครึ่งปีของญี่ปุ่นแต่มันอัพแล้ว ซึ่งมันดียังไง มันทำให้พวกม้าแผงหลังอะ pace late end เนี่ยมันสู้ front ได้นะครับ มันเลยไม่ใช่ front กระทืบทุกคน ฉะนั้นเนี่ยพอทุกคนไปโฟกัสกันที่สกิล No Stopping Me ฟรี ทำไมเราถึงต้องอยากได้น้องข้าว เออ มันก็เลยกลายเป็นว่า เอาอยากได้แค่ swinging เหรอ นั่นก็ไปเอาควิกนะครับ แล้วถ้าคุณอยากได้สกิล cooldown cooldown อยู่ที่ใคร อ่าเนี่ยน้องข้าวมันจะได้ Deep Breath ใช่ไหมแล้วพอเลือกชื่อทีมก็จะได้ hint cooldown แล้วคราวนี้เนี่ย cooldown มันอยู่ที่ใคร cooldown อยู่ที่นี่ อยู่ที่แม็กควีนอืม cooldown อยู่ที่แม็กควีนก็เท่ากับว่านั่นก็ใช้แม็กควีนแทนก็ได้ แต่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งของการใช้แม็กควีนคือแม็กควีนให้ stamina น้องข้าวให้ power stat คนละอย่างกัน แล้วในโหมดเอาฮารุเนี่ยการ์ด Riko ที่เราจะพูดถึงต่อไปเนี่ยมันได้ stamina เยอะมาก เราเลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ stamina เกินหนึ่งใบนะครับสำหรับโหมดวิ่งปกติ ผมไม่ชัวร์ว่าสนามรองมันมันจะไปถึงไหมนะมันมันต้องการ stamina เยอะขนาดไหนยังไม่ชัวร์แต่ว่าถ้าเป็นวิ่งต่ำกว่า medium ลงมา ไม่ไม่ต้องใช้เกินหนึ่งใบเลยนะครับ โอเค แล้วผมก็สงสัยขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหมว่ามันพอไหม ผมไปเช็คข้อมูลมาให้แล้ว สรุปคือถ้าเป็นสนามรองอ่ะ ก็คือคุณก็ใช้อ่าแม็กควีนนี่แหละครับนะ ถ้าคุณขัดสน power มากคุณก็ไปใช้น้องข้าว แต่น้องข้าวไม่น่าเปิดเว้ย เดี๋ยวมันจะตายละคราวนี้ผมมีตัวทดสอบมาให้คุณด้วยว่าความคุ้มค่านะครับเทียบกันนะระหว่างแม็กควีนกับน้องข้าวใช่ไหมแม็กควีนเนี่ยมี mood effect มากกว่าน้องข้าวแม็กควีนมี initial stamina start stamina ให้คือ stat ที่เยอะกว่า แล้วก็มี specialty priority เท่ากับน้องข้าว เท่ากับว่าแม็กควีนดีกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับ ถ้าพูดถึงปริมาณ stat ที่ได้ แต่อย่าลืมว่ามันคนละ stat กัน เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวเทียบกันไม่ได้อะไรเงี้ย บางคนอาจจะบอก เฮ้ย มันเทียบกันได้ไงวะอ่า power กับ stamina แต่ผมพูดถึงปริมาณ stat นะครับ แล้วพูดถึงอ่าปริมาณ stat ที่ดีที่สุดก็ต้องเป็นควิกอยู่ดี ประมาณนั้น ก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องลงทุนเปิดกับน้องข้าว ถ้าได้ฟรีก็ฟรีไป แต่ว่าถ้าจะลงทุนเปิดเนี่ย เราพูดถึงการ์ดผู้ช่วย Riko นะครับ เพราะว่ามันได้ร้อย roll ฟรีในช่วงนี้ที่ผมกำลังทำคลิปอยู่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน มันเป็นครบรอบครึ่งปีนะครับเขาแจกร้อย roll ฟรีทุกวันวันละสิบ roll ไม่เก็บไม่ได้นะ ต้องใช้นะครับ คราวนี้พอมันได้ร้อย roll ฟรี ทุกคนได้หมดอะถูกต้องไหมคุณเล่นสายฟรีคุณก็กดได้ มีโอกาสที่จะได้ Riko มาใช้ ถ้าเกิดซวยไม่ได้เลย คุณก็ใช้ Riko R ก็ได้ครับ Riko R ก็ใช้ได้ แล้วก็ผมให้ว่าความคุ้มค่าอยู่ที่ขัดสอง ผมเปิดมาละเจ็ดสิบโลได้ขัดสองนะครับ แล้วทำไมต้องเป็นขัดสอง เดี๋ยวเปิดเทียบให้ดู อ่ะเราไล่ไล่ดูนิดนึงก็ได้ว่าตัวสกิลเนี่ยผมเฉยๆเลยนะ สกิลของ Riko นี่คือไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับ แต่ที่มันเก่งมันเก่งตรงนี้ อีเวนต์ต่างๆ อีเวนต์ต่างๆของ Riko เนี่ย ให้ stamina ถ้าคุณนึกถึงคุณทัศนะผู้ช่วยเมื่อโหมด ยู อาร์ เอ ให้ speed ทัศนะให้ speed Riko ให้ stamina แล้วก็ผมคำนวณมาให้หมดละเนี่ยไอ้พวก event date ทั้งหลาย random event everything special event ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นได้ในหนึ่ง run ไม่ไม่ใช่ว่าเอาทุกอันมารวมกันนะ เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ เช่น อันนี้ได้เฉพาะตอนที่ค่าความสัมพันธ์เต็ม อันนี้ได้ตอนที่ค่าความสัมพันธ์ไม่เต็ม อันนี้ผมก็เลยไม่เอามาบวกรวมกันนะ คำนวณกันได้แล้วเนี่ย มันจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด stamina แล้วก็ทัศนะเนี่ยเวลากดฝึกมันมีโอกาสได้บวก mood ใช่ไหมกับสาม speed ตัว Riko ให้สาม stamina แล้วก็เวลาคุณชนะพวก Unity Cup แล้วก็รวมถึงอีเวนต์ต่างๆ ในระหว่างหนึ่ง run เนี่ย ตีซะว่าได้ราวๆสองร้อย stamina ครับ มันก็เลยใช้แทน stamina ได้หนึ่งใบเลยสำหรับการ์ดใบนี้เลยบอกว่ามีไว้สบายกว่านะครับ เหมือนคุณเล่นเกมเก็บเวลอย่างยกตัวอย่างคนแก่หน่อย Ragnarok อย่างเงี้ย คุณจะเล่นสบายขึ้นคุณต้องเติมถูกต้องไหมนั่นแหละครับ การ Riko มันคือแบบนั้นเลย มันอายุการใช้งานสั้น มันใช้งานได้แค่โหมดนี้เอาฮารุโหมดใหม่มาเมื่อไหร่ มันก็ต้องไปใช้ใบอื่นนะครับ คราวนี้เนี่ย มันจะมีบอกอยู่อย่างหนึ่งบอกว่าความสามารถของไอ scenario รอบนี้คือเอาฮารุเนี่ย มันจะทำให้อีเวนต์ของ Riko เนี่ยมันได้ stat หรือความสามารถเพิ่มเติมด้วยเยอะกว่าเดิม ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันได้เท่าไหร่ เพราะพี่ไม่เขียนเลขนะครับ แต่ผมไปเล่นมาวันนี้เนี่ยอ่ะอย่างอีเวนต์เนี่ยมันได้สิบห้า stamina ที่มันเขียนไว้ใช่ไหมไปเล่นเองได้สิบเก้าผมก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันบวกเท่าไหร่บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรอนะก็ตีว่า Riko ได้สองร้อย stamina นะครับ ไม่ว่าคุณจะขัดเท่าไหร่ก็ตามแต่อีเวนต์ตรงนี้ก็ยังมีอยู่ให้คุณเล่นนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส อาร์ หรือ R คุณก็มีอีเวนต์ตรงนี้ให้ปั๊ม stamina อยู่ดี คราวนี้ความคุ้มค่า ผมเทียบให้แบบนี้เลย มีตัวอย่างให้ แต่ฟรี Riko ขัดสี่เวอร์ชัน R แล้วก็โอฟลุกกดได้ Riko ขัดศูนย์ขัดหนึ่งขัดสองแล้วไอ้พวกจัดเต็มคือขัดสี่ก็ด้วยความที่ว่าบางคนเนี่ยมาเล่นช้าใช่ไหมก็การไม่ครบก็รอหาจังหวะอยู่นานว่าเมื่อไหร่จะได้เปิดแล้วคุ้มๆก็ตอนนี้แหละครับเป็นจังหวะที่ดีละเพราะคุณเปิดหา Riko แล้วคุณก็ได้การ์ดอื่นเพิ่มด้วย ก็เลยมองว่านี่เป็นจังหวะที่ดีที่จะกดให้ครบสองร้อย roll ร้อย roll ฟรีบวกกับร้อย roll ของเราเอง ตอนแรกผมว่าจะกดนะให้มันถึงสองร้อยปรากฏว่าออกแล้วอะก็เดี๋ยวเขาว่ากันแล้วกันนะครับ ผมกดที่ขัดสองลองดูว่าทำไมขัดสองผมถึงแนะนำก็คือเอาจริงๆผมไปได้ข้อมูลจากฝั่งต่างชาติมา เขาบอกว่าขัดสองมันดี ผมก็ฟังเหตุผลแล้วผมก็มานั่งเทียบกันดูมันก็จริง มันคือสมเหตุสมผลน่ะคุณไม่ใช่วาฬน่ะถ้าคุณมีเงินเยอะคุณก็เผาไปนะครับ มันได้ training effectiveness สิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ว่าคุณจะเอา Riko ขัดสี่มันก็ได้เท่าเดิม มันต่างกันแค่ว่าเออมันได้ stamina start เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ไอตัวลดความ fail กับลด energy ที่เวลาฝึกอะ่ะมันก็พอๆกันห่างกันอยู่แค่นิดเดียว มันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะขัดสองกับขัดสี่ไม่ได้ห่างกันมาก ไม่มีความจำเป็นต้องกดถึงขัดสี่ถ้าคุณไม่รวย แล้วก็ผมไม่มี Riko เอส เอส อาร์ เลยขัดสี่เวอร์ชัน R ใช้แทนได้ไหม ได้นะครับ คุณจะสังเกตด้านขวาว่ามันไม่ได้ห่างกันมาก ส่วนขัดศูนย์และขัดหนึ่งแม่งก็แทบไม่แตกต่างเลย จากนั้นก็จริงๆก็ตัดไอ้ขัดหนึ่งไปก็ได้ครับ ไม่ไม่ต้องไปนึกถึงมันเนี่ยมีอยู่สามเป้าหมายเนี่ย Riko เวอร์ชัน R ขัดสี่ Riko เอส เอส อาร์ แล้วก็ขัดสองแล้วขัดสี่แต่พอคุณมีน้อยคุณก็อยากยืมใช่ไหมอ่าคราวนี้ก็เลยแนะนำประมาณนี้นะครับว่า ถ้าเป็นสายฟรีสุดๆเลยหนึ่งร้อย roll ฟรีมาแล้วก็ยังไม่ออกเลย ก็ยืมเพื่อนก็ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามีไว้ดีกว่า เพราะมันได้ energy มันได้ mood มันได้ stamina มันทำให้เรา run สบายกว่าเดิม ตอนแรกผมก็คิดจะว่ามันจะไม่กดเหมือนกัน ผมคิดว่าเออมันอยู่ได้ไม่นาน ไม่ค่อยคุ้มการลงทุนเท่าไหร่ แต่มันได้ร้อย roll ฟรีไง เราก็เออนั้นเราก็ไปหน่อยนะครับ จะได้มีการ์ดเพิ่มด้วยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้นี้ เพราะว่าเป็นตู้ที่สำคัญมากที่จะทำให้คุณสบายไปอีก สามสี่ เดือน มาแชร์ประสบการณ์ คือก่อนจะทำคลิปเนี่ย ผมก็เลยไปลองเล่นมาประมาณหลาย run มากๆแล้ว ไม่รู้ถึงสิบหรือยัง เพราะวันนี้เป็นวันปั๊มม้านะครับ เพื่อจะได้ test ความเรียกอะไร ความสามารถของใบนี้ด้วยว่ามันมันดีขนาดไหน ในการใช้งาน ตอนนี้ผมไม่มีปัญหาในการปั้น stat เลย stat มันถึงนะ ติดแค่ว่ากาวเวิร์กกูไม่ออกตอนนั้นแหละครับ โอเค คลิปนี้ก็มาแค่นี้นะครับ อย่าลืมไปกดกัน สวัสดีครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ อยากแลกเปลี่ยนอะไรผมพูดอะไรผิดก็คอมเมนต์เพิ่มมาได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็บอกมาได้ ส่วนใหญ่ก็นั่งเล่นเองเยอะ เวลามาทำคลิปก็ค่อนข้างน้อย อย่างวันนี้ก็งานชุกนะครับ งานชุกแล้วก็โหมดใหม่มา ก็ต้องเล่นปั้นม้าพร้อมกับ เฮ้ย เชี่ย เรื่องนี้มันสำคัญว่ะ นะ ก็ มาทำคลิปในวันนี้ มีคนถามมาตอนไลฟ์อยู่เหมือนกันว่าอ่าจะมีคลาส cm ไหมคลาส cm น่าจะมีแต่ยังไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าที่คุยคุยกับในทีมงานเอาไว้เนี่ย จะทำแน่ๆ คือเดี๋ยววันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มีวันหนึ่งอ่ะเราจะมาไลฟ์เรื่อง patch ใหม่กันนะครับ เพราะว่าเรื่อง patch ใหม่มันเป็นสกิล buff จากญี่ปุ่น ผมไม่รู้ ผมคนที่เพิ่งมาเล่น พร้อมๆกับทุกคนตอน global ฉะนั้นก็ให้พวกคนมาเล่นญี่ปุ่นเนี่ย มันอธิบายนะครับว่าสกิลแต่ละสกิลมันจะดีขึ้นยังไงบ้าง ประมาณนั้นนะครับ ส่วนตอนนี้วันนี้กัตเสียงไม่เก่งยังไม่ต้องกดนะ เชิญครับ อะไรวะ กล้องอยู่นี่ แล้วเจอกันครับ